สวัสดีค่ะ ห้องเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ ก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้ครูอุ๋ยนะคะ จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องสังเกตส่วนประกอบของพืชนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันก่อนนะคะว่าตัวชี้วัดเขาบอกไว้ว่ายังไง ตัวชี้วัดที่ 1.2 ระบุชื่อบรรยายลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ สัตว์และพืช รวมทั้งบรรยายการทำหน้าที่ร่วมกันของส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ ในการทำกิจกรรมต่างๆ จากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ พืชนะคะเขาบอกว่าพืชมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ได้แก่รากลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ดนะคะ พืชแต่ละชนิดนะคะ มีส่วนประกอบต่างๆ ที่มีลักษณะแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างและสี เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตนะคะ นะคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ ภาพเนี่ยก็จะมีเป็นภาพของต้นมะม่วงแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ นักเรียนลองบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า ภาพทั้งสองภาพนี้มีส่วนประกอบอะไรที่มันเหมือนกัน มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ นะคะ ภาพสองภาพนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างเช่นต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีใบ มีใบ นี่คือใบนะคะ มีใบ มีผล มีลำต้น มีดอกนะคะ ก็จะมีดอก แล้วก็มีรากนะคะ มีราก ส่วนต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวก็จะมีผลนะคะ อันนี้คือผลของมะพร้าวนะคะ ผลมีใบ มีลำต้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลำต้นของต้นไม้นะคะ ต้นพืชนะคะ จะมีลักษณะที่ตั้งตรงนะคะ ตั้งตรงนะคะ แล้วก็มีราก ต้นมะพร้าวมีดอกไหมคะ ต้นมะพร้าวก็จะมีดอกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่สำคัญของต้นพืชนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญของพืชนะคะ เขาบอกว่าพืชเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พืชเกือบทุกชนิดนะคะ จะมีส่วนประกอบที่มันเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เป็นต้น ของมะเขือเทศนะคะ ที่ ต้นมะเขือเทศเนี่ยเจริญเติบโตได้บนดินหรือว่าใต้น้ำคะหรือในน้ำคะ ต้นมะเขือเทศนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีบนดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบที่สำคัญของพืชก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของพืชเนี่ยก็จะมีราก มีลำต้น มีดอก มีใบ แล้วก็มีผลนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ารากของพืชเนี่ย อาศัยอยู่ตรงไหน รากของพืชนะคะก็จะอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ มีลักษณะเรียวยาวแต่แขนงเป็นรากเล็กๆนะคะ ส่วนลำต้นของพืชเนี่ยจะมีลักษณะเป็น ทรงกระบอกตั้งตรงแล้วก็มีกิ่งก้านนะคะ ต่อไปนะคะดอกของพืชนะคะจะมีสีและรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ ดอกของพืชนะคะจะมีหลายสีจะไม่มีแค่สีเดียว อย่างเช่นดอกทานตะวันจะมีสีอะไรคะ ดอกทานตะวันจะมีสีเหลืองใช่ไหมคะ ดอกกุหลาบมีสีอะไรคะ ดอกกุหลาบก็จะมีหลายสีมีทั้งสีแดง สีเหลือง สีชมพูใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ใบของพืชนะคะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนส่วนใหญ่นะคะใบของพืชจะมีสีเขียวนะคะ ต่อไปเลยสุดท้ายเลยคือผลนะคะก็จะมีเปลือกแล้วก็มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ผลบางชนิดนะคะมีเมล็ดเดียวบางชนิดก็จะมีหลายเมล็ดนะคะ ผลไม้ผลนะคะที่มีชนิดเดียวก็อย่างเช่นที่มีเมล็ดเพียงชนิดเดียวนะคะ มีเมล็ดเดียวก็คือเงาะ มีอะไรคะ มีเงาะ มีลำไยใช่ไหมคะ ส่วนผลไม้บางชนิดจะมีหลายเมล็ดนะคะ ก็อย่างเช่นน้อยนา ขนุน เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ ก็บอกว่าพืชนะคะ เกือบทุกชนิดจะมีส่วนประกอบหลักเหมือนกัน แต่รูปร่างลักษณะของส่วนประกอบแต่ละอย่างอาจจะแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 2.2 นะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะคำถามของคุณครูก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อนะคะ ข้อที่1เขาถามว่าต้นพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ต้นพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ มีรากใช่ไหมคะ มีลำต้น มีใบ มีดอก แล้วก็มีผลนะคะ ต่อไปข้อที่2พืชแต่ละชนิดมีส่วนประกอบต่างๆเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะ พืชนะคะมีส่วนประกอบที่มัน เป็นยังไงคะ เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะมีรากมีดอกมีใบมีลำต้นเหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปแค่นั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ